ทำได้เหยียด ยกขาขึ้นอย่างนี้ yes โอ้ย คนสวยของแม่ นี่บ้านโยเอง บ้านโยเองสวยไหมล่ะ อันนี้ห้องนอนโยยังไม่เก็บอ๋อเก็บแล้วยังไม่เก็บห้องนอนดูดิห้องนอนไม่เป็นห้องนอนแล้วอะ เรามีเจ้าหญิงประจำบ้าน น้อง เขาตื่นกันจนเขาไปวิ่งกันจนเขาไปไหนกันตอนไหนตอนไหนแล้วน้องอะ นอนเนาะ เอาอะไรคะลูก อะไรคะในจิวรักมามีไหม น้องมาจิวรักมามีจิวรักมามีไหมคะจิวรักมามีจิวรักมามีไหมจิวรักมามี อืมอืมอืมเขาเรียกว่ารักจนแทบจะแหกตูดดมอะรู้จักอะโยเป็นโควิดค่ะเจ็บคอไอ แล้วก็มีเสมหะเยอะมากแล้วก็มีไข้ค่ะ ก็มีเสมหะอยู่ตลอดเวลาคุณหมอก็ให้ยานะเพื่อที่เราจะได้ไม่ระคายคอมากแล้วก็ขับเสมหะที่มันเหนียวเหนียวเขียวๆออกมานะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแจ๊สก็บอกว่าไม่ได้มีอาการอะไร
วันนี้อาการไม่ค่อยดีค่ะ เวียนหัวแล้วก็เหมือนอยากจะอาเจียนแล้วก็ยังถ่ายเหลวอยู่เลย
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะว่าอยู่โรงพยาบาลมาวันที่สองรู้สึกปวดตัวแสบคอเป็นไข้ปวดแสบ
นอนบนเตียงทั้งวันเลยวันนี้ ก็สภาพวันนี้ก็อยู่แบบนี้แล้วกันนะ
ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็เป็นผื่นดำไม่ได้นอนสบา
นอนฮะนอนโอ้
ย
ยนอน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  สวัสดีค่ะรายการ YoTuber นะคะวันนี้ YoTuber ถ่ายที่บ้านค่ะเพราะว่าเรา quarantine อยู่นะก็ถ่ายที่บ้านไป อี พี นี้นะคะจะมาเจาะลึกนะคะในเรื่องของการที่ทำยังไงที่อยู่บ้านแล้วนะคะเราก็ต้องมีความฟิตต้องดูแลตัวเองเหมือนกันลูกข้างหลังดิฉันเองค่ะ นานแล้วเหมือนกันนะรูปนั้นก็มีแบบเกือบสิบปีนะอะปรับกล้องนิดหนึ่งสดมากถือเองถ่ายเองจ้ะไม่จ้างใครงบไม่มีช่วงนี้ช่วงนี้ก็ไม่มีบอกแล้วว่ารายการ YoTuber จะมีงบประมาณ สองสาม เดือนครั้งไม่ใช่ตรงนี้ถ่ายอยู่บ้านมองตัวเองละ อ้าววันนี้นะก็จะมาเจาะ อี พี นี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องสุขภาพทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะว่าเราเคยเป็นผู้ป่วยโควิดแต่เราจะไม่ใช้ชีวิตให้เป็นผู้ป่วยโควิดอีกต่อไปหลายๆท่านที่อยากจะได้เคล็ดลับนะคะของการที่อยากจะมีนี่ ต้นขา ด้านใน ด้านนอกฟิตกระชับ fit and firm แบบนั้นโอ้ยเมื่อยบิดเยอะ fit and firm ยังไงเจ็ดนาทีเท่านั้นค่ะเจ็ดนาทีที่จะมาเปลี่ยน bottom ของคุณนะอ้าวถ้าพร้อมลุยไปเลยวันนี้อยู่ที่บ้านโยนี่แหละ ลูกชาย ลูกชายนี่เป็นลูกชายค่ะ อันนี้คือน้องตุงเมื่อกี้เราไปเจอน้องจิ๋วแล้วนี่พร้อมแล้วใช่ไหม inner thigh ของเราทุกครั้งที่ทำนะพยายามเกร็งแบบนี้วิธีที่จะเกร็งยังไงคือลองยกขาขึ้นอันนี้ยกธรรมดาแบบไม่เกร็งเมื่อเกร็งปุ๊บทำขาตึงปลายเท้าที่ลงเหมือนพอยขานิดนึงอ่ะเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อเราทำงานอ่ะแบบนี้คือไม่ตึงไม่ได้เกร็งกล้ามเนื้อพอเกร็งปุ๊บเห็นไหมโอเคท่าแรกเตะมาหน่อยป้าง เอาท่าแรกนะคะยืนตรงๆนี้บิดขามาเกร็งแบบเมื่อกี้ที่บอกเตะออก สามสิบวินาที ทุกท่า ข้างนี้เกร็งไว้นะ โอเคไปข้างหนึ่ง เหมือนเดิมเกร็ง เตะออก สัมผัสตรงนี้นะคะ โอเค ไม่พักไม่พักไม่พักกางขาออกระดับหนึ่งให้พอดีกับหัวไหล่ของเรานะกว้างกว่านิดนึงแล้วเวลาลงนะคะ ลงไปข้างหลังเยอะ อย่างนี้ ขึ้น ลง ขึ้น ลงโอเคมาลุย อย่ายื่นเข่าไปด้านหน้านะ ไม่พักไม่พักไม่พักกางออกกางออกแบบนี้ นะตรงนี้ก็ตรงนี้เวลาลงลงนี้ ลงนี้นะ ขึ้น เกร็งตรงก้นด้วยทุกครั้งที่ขึ้น รู้ว่าเหนื่อย เบาสิบที อ้า burn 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 คราวนี้นะคะ ทั้งสี่ท่านี้ ทำวนให้ได้สามรอบสามรอบนะคะทุกๆสามวินี้อ้าว step ต่อไปที่เราใส่รองเท้าอยู่ถอดรองเท้าออกทุกคนต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะเพราะว่าท่าบริหารของเราเนี่ยมีใส่ถุงเท้าด้วยนะคะเป็นถุงเท้าแบบนี้ธรรมดาอย่างนี้เลยโอเคคราวนี้ขาข้างซ้ายอยู่บน mat นะข้างขวายืดออกไปอย่างนี้ อย่างนี้ กลับ ย่อตัวลงด้วยนะเวลาทำ สลับข้าง เก่งไว้นะ Yes โอ้ยท่านี้ปวดได้ใจ เอา อย่าไม่หมดต่อเลยต่อเลยต่อเลยห้ามพักห้ามพัก ถ้าร้อนไปข้างหลังนี้ ปึ๊บ ขึ้น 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 ฮู้ไปต่อไปต่อ ไปต่อไม่พักไม่พัก อ้าย ฮ่า ฮู้ต่อต่อไม่พักนะคะคราวนี้แหกขาประมาณนี้เหงื่อหยดติ่ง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 เลยอะแล้วนั่งลงไปอย่างนี้เลย เอาศอกชนกับหัวเข่าอย่างนี้นะ ขึ้น นั่งให้สุด โอ้ นั่งให้สุดนะคะจะแตกต่างจากอันแรกนะ จำใช่ไหม yes มาเลย ลงสู่พื้น ลงสู่พื้น step แรกแหกจะแหก ด้านข้าง โอเค สลับข้าง นี่เลย ฝนตกนางจะเซนซิทีฟค่ะ อืมไม่พักไม่พัก ไม่พักนะจ๊ะ ไม่พักจะไม่พัก นี่ ไปต่อไปที่สุดไปที่สุด ยกขาขึ้นอย่างนี้ แล้วลงอย่างนี้ ขึ้น อ่า อ่า อืม yes โอ้ยไม่พักไม่พักไปต่อเลยค่ะ วนค่ะวน วนไป วนออก สร้างวงล้อใหญ่ๆ อืม อย่ายอมแพ้ วนกลับ โอ้ยอย่าเพิ่งเพิ่งอีกหน่อยสิบทีสอง สาม Yes โอ้ยไม่พักไม่พักสลับข้างสลับข้าง มาดีแล้วมาดีแล้วเกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้วเร็ว ไป วน วนเข้าเกรงไว้เหมือนเดิมนะ เอาวนออก เอาไม่พักไปต่อเลย สิบทีหก yes เหนื่อยเชี่ยเลย ถามว่ามันยากไหม มันก็ยากมันก็เหนื่อยขนาดเราต้องทำติดๆใช้เวลาไม่เท่าไหร่เองนะคะแต่อันนี้เขาเรียกว่าเราได้ทั้งแบบ cardio ด้วยนะคือมันก็จะ burn เผาไปทั้งหมดนี่ขนาดนี้คือตัวเปียกไปหมดเลยถ้าพวกนี้บอกเลยว่า มันช่วยได้จริงๆนะคะพยายามทำซ้ำหลายๆครั้งนะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไร มาเขียนถามไปด้านล่างเดี๋ยวจะมาตอบด้วยตัวเอง <laughs> อย่าลืมนะคะว่าออกกำลังกายพวกนี้แล้วยืดเหยียดด้วยอันนี้สำคัญมากนะคะข้างล่างเตรียมข้าวเลยนะ <laughs> ยืดกันสักหน่อยค่ะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย จบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการออกกำลังกายนะคะเจ็ดนาทีนะคะซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าทุกคนนะตั้งใจทำนะยกให้เลยว่าหนึ่งสัปดาห์นะคะจะมีต้นขานะทั้งด้านในและด้านนอกนะคะที่เต่งตึงขึ้นกระชับขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูแลในเรื่องของ nutrition ด้วยนะคะอย่าไปทานอะไรสเปซสปะนะพยายามลดแป้งลดมันลดของทอดนะคะแล้วก็ลดน้ำตาลให้ได้รับรองว่าได้ผลแน่นอนค่ะ หิวอะหิวตอนนี้นะคะมาอยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบเก้า เขาบอกว่ามีร้านอาหาร vegetarian นะคะที่อร่อยมาก แล้วก็มีชื่อเสียงมาหลายปีแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยมาชิมถึงที่ร้านเขาอ้าวตามไปดูกันว่าร้านอะไร ก็เมนูที่อยู่ตรงหน้านะคะ อย่างแรกเลยก็คือลาซานญ่านะครับเหมือนแบบเวลามันเป็นเนื้อเขาบอกว่ามีมะเขือม่วงที่เอามาทำเป็นแบบ ให้มันดูเป็นแผ่นๆนะ เดี๋ยวจะลองหั่นดู ดูดิ โอ้ย
โอ้โห
ว้าว
ถ่ายแทบไม่ทัน
สมคำล่ำลือเวลาเรากินอาหาร vegetarian อะถ้ารสชาติมันจืดมันไม่มีอะไรคนก็จะคิดว่าโหมังสวิรัติเนี่ยลำบากจังกินอะไรก็ไม่อร่อย Broccoli Revolution เนี่ยตามชื่อเลยนะเน้นเรื่องความอร่อยเป็นหลักนะคะอันนี้คือสโลแกนของเขาเลย แล้วก็เมนูที่มันมีความหลากหลายแปลกใหม่ ตัวนี้ หน้าตาเหมือนไก่ทอด แต่มันเป็นกะหล่ำค่ะ ดอกกะหล่ำค่ะ ดอกกะหล่ำแบบทอดกรอบค่ะทอดกรอบเนี่ยดูเนี่ย ดูในเนี้ยเห็นไหมกะหล่ำไหมล่ะ Oh my god อืออันนี้ก็ดีงามอ่ะ อืม กรอบอร่อย เจียวเกียว เกี๊ยวซ่านะคะโอ้จิ้มเลยค่ะกินแล้วจะลุกตบตีกันทั้งร้านก็ซ่ามาก ไส้ผักมีแครอทอะไรต่างๆเต็มเลย โอ้ยอร่อยจริงจังอ่ะ อันนี้ดีอ่ะ เมนูใหม่ meatball ในชีวิตจริงก็ไม่เคยกินอยู่แล้วเพราะว่าไม่เคยไม่ทานเนื้อวัวกับหมูมานานมากๆอันนี้ meatball ดีลูโลโลการกินมังสวิรัติก็สนุกมากขึ้นแล้วก็ไม่น่าเบื่อใครที่สะดวกสาขาไหนนะคะก็ไปเลยก็มีสามสาขานะ รสชาติกลมกล่อมเข้มข้นขอกิน meatball หน่อยนะ แน่นๆเลย อืม อะไรอยู่ข้างในอ่ะเหมือนแบบผักหลายๆชนิดหรือ มีอะไรด้วยคือมันเหมือนเนื้อมากเลยอ่ะคือมันมีความแบบหนึบๆเหมือนเนื้อแต่มันไม่ใช่เนื้ออันนี้เป็นความอร่อยแบบสายสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะการที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะมันก็ช่วยให้เราในเรื่องระบบขับถ่ายการย่อยอาหารแล้วก็ทำให้แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคือบางคนก็มักจะบอกเอ้ยแต่ไม่จริงหรอกต้องกินเนื้อวัวเนื้อแดงเราสามารถกินอย่างอื่นทดแทนได้นะบางคนกินเนื้อมากๆเข้าเนี่ยระบบลำไส้ก็แบบพังเลยก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทำอะไรให้มันอยู่กลางๆนะคะก็สำหรับโยนะในการกินทุกเมนูของเขาโยให้เลยว่าอร่อยจริงสำหรับอาหาร vegetarian นะคะคือวีแกนแบบนี้นะคะก็ใครสนใจก็มาได้เลยนะคะที่ Broccoli Revolution นะมีสามสาขาสาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า Embassy แล้วก็เจริญกรุงค่ะอืม อือหือ ว้าว อร่อยอะเราเห็นอาหารแบบว่ามังสวิรัติมาเยอะแล้วนี่ไอศครีมมังสวิรัติบ้างดีกว่าอยากรู้ว่าเขาผสมอะไรส่วนผสมมีอะไรบ้างอะคะ
ตัวเบสใช้เป็นน้ำนมข้าว
น้ำนมข้าวโอ
ค่ะเราจะไม่ไม่ใส่ไข่
้ ไม่มีไข่
ไม่มีนมวัว
นมวัว
ไม่มีกลูเตนค่ะ
ไม่มีกลูเตน สบายแล้วเพราะว่าจะแพ้กลูเตนนะคะน้องไทยแพ้กลูเตนมากแล้วจะชอบดูโซนนี้ โยโร่นี่คืออะไรอะคะยูสุ เอาโยโร่โยโร่โยโร่ ชิมก่อนก็ได้ค่ะ บอกตรงนะ ไม่ได้รู้สึกแตกต่างเลยคือกับรู้สึกอร่อยขึ้นด้วยนะจากน้ำนมข้าวอ่ะเพราะปกติคนไม่ชอบนมวัวเลย เป็นไงคะหลังจากที่พาไปกินทิปมา <laughs> เราต้องเรียกว่าไปกินทิปนะเพราะว่า เทปการกินอันนี้ถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ ก่อนโควิดนะคะ ร้านนี้อร่อยมากเป็นร้านอาหารมังสวิรัติตัวโยเองเนี่ยไม่ทานเนื้อไม่ทานหมูนะคะสัตว์บกเนี่ยทานไก่อย่างเดียวแล้วก็สัตว์น้ำปกติก็ชอบลากลงไปในน้ำอะค่ะของสดอะไรเงี้ย ลูลู come on come on อันนี้คือขี้ <laughs> ใครยังไม่ได้กินข้าวบ้าง <laughs> น่ารักป่ะนอนกินหญ้า ลูลู ที่บ้านไม่มีหญ้าเหรอคะลูก ปิงปิงน่ารักถ่ายปิง ลูกเด็กเฮ้ยเด็ก ก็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  คนสวยของแม่ เหยียบ แม่เกือบทับขี้แตกเนี่ยมาอยู่ข้างหลังนะจะบอกว่าไก่ปังเนี่ยคือทางเลือกเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการความอร่อยแต่ไม่อ้วนนี่ โปรตีนสิบสี่กรัมค่ะ หกสิบแคลถุงนึงอ่ะดูนี่ อืมวันหนึ่งเราทำสองถุง วันหนึ่งเราควรได้แบบโปรตีนห้าสิบกรัมเป็นอย่างน้อยอะค่ะดูดิดูแต่ละตัวมานี่ อะไรคะลูกอยากกินไก่ปังเหรอโทรไปสั่งซื้อได้เลยค่ะรู้ไหมคะสั่งที่ไหนที่ Line แอดไก่ปัง K A I B A N G แปดแปดแปดตามที่อยู่ที่ขึ้นนี่เลยค่ะอร่อยแบบนี้ต้องมีติดบ้านขอคำหนึ่ง ปิดรายการด้วยกันได้ไหมคะน้องจิ๋วขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมนะคะ อี พี พิเศษนะคะ YoTuber นะที่เป็นการใช้กิจกรรมในบ้านช่วง quarantine ของเรานะคะกับกิจกรรมดีๆหลายๆอย่างที่เราทำกันไปหวังว่าคงให้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะดูเพื่อความเพลินๆอย่าลืมนะคะดูรายการแล้วชอบแล้วช่วยกด subscribe นะคะกดติดตามนะคะรายการ YoTuber กันด้วยนะคะ อี พี หน้าไปจัดเต็มกันที่ภูเก็ตถ่ายเอาไว้นานแล้วเอามาออกสักที Good night นะคะให้จิ๋วบอก Good night ค่ะ Good night นะคะ บ๊ายบายลูกๆบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย